คนไข้ตัวเล็กแต่ไขมันไม่เล็กเลย
เคสนี้จะเป็นการเทคนิคใช้ยาชาเฉพาะที่เนาะใส่ยาชาแล้วก็เดี๋ยวจะมีหัวไปทำ vaser ก่อนนะครับไปทำการดูดไขมัน
มาแล้วค่ะแขนใหญ่ๆแบบนี้นะคะทุกคนค่ะตอนนี้แขนเล็กเรียวแล้วเรียกได้ว่าตรงที่หย่อนตรงที่คล้อยไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ตึงเปรี้ยไปเลยและที่สำคัญสมส่วนสมมาตรไม่มีเว้าไม่มีแหว่งทุกคนค่ะเป็นเส้นตรงสวยแบบนี้เลยนะคะ
อาจจะฉีดยาชาจากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรสบายสบายแบบเหมือนคนมานวดให้
ใครที่มีปัญหาในเรื่องของอุ๊ยแขนสองข้างไม่เท่ากันอย่างนี้ทุกคนการดูดไขมันเนี่ยสามารถเกลี่ยเนี่ยให้ทั้งสองข้างดูสมดุลสมมาตรกันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะใครสนใจสามารถทักมาเบื้องต้นได้ค่ะที่ line @kmb.lipo.th นะคะหรืออยากจะเข้ามาปรึกษากับคุณหมอแบบตัวต่อตัวได้เลยค่ะที่ KMB hospital ของเรานั่นเอง